ตั้งแต่กี่โมงนี้สิเป็น ป่าไผ่นะครับสองไร่ จากดินที่บ่ดีแห้งแล้งนะครับแถวนี้เป็นดินทรายขาวเป็นแลนเลยครับเฮ็ดนาก็บ่งามเฮาก็มาเฮ็ดเป็นโคกหนองนาเฮาเห็นประโยชน์จากการเฮ็ดแนวนี้เหมือนเฮาสร้างความมั่นคงให้เจ้าของเลยครับพี่น้องครับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่โอ้ผมว่าดีแฮงครับอย่างน้อยๆย่างมาลงทงนาก็เบิ่งมีแต่ของกินแนวนี้ ในน้ำมีปลา มีทั้งปลาบึกปลาดุกปลาทับทิมปลานิ่นปลาตะเพียนอยู่น้ำกันเมื่อกี้ปลาใน
ปลาโถ
กุ้งหอยปูปลาขบเลี้ยงปลานี่มันเหมือนการฝากเงินคือปลานี่เขาลงทุนเลี้ยงเทื่อเดียวเลยครับมาหลังจากนั้นก็เพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆอันนี้มันมันเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนปีกว่าๆได้กินอย่างเนี้ย บักพริกบักเขือบักฮุงกล้วย ข่าตะไคร้ได้กินหมดแล้วไม้ปลานี่เขาก็ทยอยปลูกปลูกอยู่ประมาณสี่ห้าชนิดนี่ละมียางนาพยอมนะครับมีต้นกระบาก ต้นพะยุงปีสี่ปีก็คือ เห็ดนะครับเห็ดละโงกอย่างน้อยๆเฮาเฮ็ดจังซี่ไว้ปุ๊บตกงานมาหรือว่าบ่มีเงินติดกระเป๋าจักบาทถึงมื้อที่มันฉุกเฉินอีหลีนะครับพี่น้องมื้อคนเฮามันสิมีมื้อทุกข์อีหลีเลย <laughs> ศาสตร์พระราชาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นให้ไว้นี่ครับสุดยอดเลยความมั่นคงทางด้านอาหาร
โอ้ ผมเบิ่งแย
เป็นการฝากไว้ทั้งหมดคือกำไรเลย อ่ากำไรคือว่าเฮาเลี้ยงเฮาเห็นเพิ่นใหญ่เฮาปลูกต้นไม้เฮาเห็นเพิ่นใหญ่เฮามีความสุขนั่นคือกำไรเบื้องต้นพอเฮาได้กินปุ๊บ นั่นคือกำไรต่อที่สองเฮาได้แบ่งปันเอาเป็นกำไรอีกแต่เฮาได้ขายอีกบัดนี้มันมหาศาลมันมันคูณจักเท่าไปแล้วกำไรเพราะฉะนั้นมันมีหยังดีซ้ำการลงทุนเฮ็ดเกษตรผสมผสานล่ะครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาอัปเดตโคกหนองนาของบ่าวนิวเกษตรอิสานยุคใหม่นะครับมื้อนี้สิพามาถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็พาไปเบิ่งแต่สวนผู้อื่นแท้มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดสวนจังไดมีแนวคิดจังไดจังไดมาเฮ็ดสวน สวัสดีครับอ้ายครับ
สวัสดีครับ มาเมื่อนี้เข้ามาอัปเดต อัปเดตโคกหนองนาครบหนึ่งปีหกเดือนนะครับนี่ครับ หนึ่งปีหกเดือน เขาขุดแล้วเดือน ปลายเดือนเมษายนนะครับปีหกเจ็ด นะครับพอเดือนพฤษภาเขาก็มาติดตั้งระบบน้ำ มาเจาะบาดาลติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับสามแผงแล้วก็ ว่างสายว่างทอ มาเริ่มปลูกอีหลีเดือนมิถุนา นะครับวันที่ยี่สิบสองมิถุนาเขาก็มาเริ่มปลูกต้นไม้ต้นแรก นะครับ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งปีหกเดือนพอดี ปลาก็ใหญ่แล้วนะครับ ปลาใหญ่ปลานี่หลายแห้ง หลายแห้งมีปลาอยู่ห้วย
เลี้ยงปลาหยังแน่นี่
มีทุกสา อันนี้สิเป็นปลาร่วมครับปลาร่วม สิมีปลานิ่นปลาทับทิมปลาตะเพียนปลาดุก ปลามีปลากระโหน้ำปลาบึกแล้วก็มีปลาแรดน้ำ
ปลา โอ้คือปลาหลายแห่งแท้
ปลาปนกันไป
คุณเด้อ
ปลานี่ปลานี่บ่ได้บ่ได้ปล่อยใหม่นะครับ เอามาจากบ่อเก่า คือย้ายย้ายเพิ่นมาอยู่นี่นะครับ นี่ย้ายเพิ่นมาอยู่นี่แล้วก็สิมีปลาในทองนำนะครับ ปลาในปลาในทองเพิ่นก็มีประโยชน์ครับ ปลาในทองนี่สิมีประโยชน์คือว่าเพิ่นจะเหมือนจะซอยทำความสะอาดครับ กินพวกอ่า ขี้ปลาอย่างสิละทำความสะอาดก้นบ่อ เฮาก็เลี้ยงหลายๆนะครับเลี้ยงหลายๆผสมผสาน พี่น้องหลายๆคนว่าเอ้าปลาดุกกับปลาปลานิ่นเลี้ยงร่วมกันได้อยู่บ่เลี้ยงได้เด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าวิธีการปล่อยเฮาก็ ปล่อยปลาตระกูลกินพืชก่อนนะครับปล่อยปลากินพืชก่อนให้เพิ่นตัวใหญ่จักหน่อยซ้ำ สองสาม นิ้วนะครับให้ปลาดุกกินบ่ได้เฮาก็จังเอาปลาดุกมาปล่อย พอเพิ่นใหญ่ขึ้นซ้ำกันแล้วก็บ่มีไผกินไผละบัดนี้ บัด หลายๆคนก็สิสงสัยอีกว่าเนี่ยเวลาปลานิ่นออกมาเพิ่นสิบ่กินลูกปลานิ่นบ่เพิ่นบ่กินนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เลี้ยงมาห้าหกปี ปลานิ่นก็ออกลูกตลอด นี่ปลานิ่นนี่ซื้อมาเทื่อเดียวเลยครับพี่น้องนี่ครับ ซื้อมาเทื่อเดียว หลังจากนั้นก็เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเพิ่นเฮาก็ขยายมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ก็เอามาลงบ่อ ขยายมาจากบ่อผุ่นลงมาบ่อพี่นะครับ นั่นแสดงว่าปลาดุกเพิ่นบ่กินเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าเพิ่นกินนี่คือมันสิบ่ได้ออกลูกออกหลานนะครับ นี่ปลากระโหเพิ่นก็ขึ้นมานะครับที่มีอยู่ประมาณยี่สิบโตครับเฮาเลี้ยงไว้เพื่อความหลากหลาย เพิ่นโตใหญ่ครับเป็นปลาปลาเกล็ดขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เฮาก็เลี้ยงไว้ สาตัวนี้เลือก ประมาณสามเมตรนะครับเนี่ย เป็นสาบ่อเหล็กแปดเฮาขุดเฮาปรับ ปรับพื้นที่ตั้งแต่ตั้งแต่กี่โมงนี้สิเป็น ป่าไผ่นะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยติดตาม เป็นป่าไผ่หมองนี้สิประมาณ สองไร่ นะครับประมาณสองไร่ เฮาก็มา มาลื้อป่าไผ่ถิ่มนะครับเฮ็ดเป็นโคกหนองนา ถามว่าเป็นหยังต้องมาลื้อที่ว่า เฮาเห็นประโยชน์จากการเฮ็ดแนวนี้ครับ เท่าที่ไปเบิ่งได้ไปเห็นของจริงเห็นว่าเพิ่นก็ได้ผลอีหลีนะครับเฮาก็เลยมาเฮ็ดคือเพิ่น นี่บางทีผู้ปลูก ไม้ป่าไม้ป่ากับปีกว่า นะครับไม้ป่าบักพร้าวเขาสิปลูกบักพร้าวไว้ ไว้ริมคลองเด้อครับพี่น้องบักพร้าวไว้ริมคลอง นี่คือกล้วยจังซี่บางที อย่างน้อยๆเฮาเฮาก้าวขาเข้ามาเฮาก็ยังมีของกิน ครับเฮาก็ยังมีของกินได้ คือสมัยตะกี้ ตอนเป็นป่าไผ่นี่ ว่าเอาซื้อปีหนึ่งนี่สิมาหน้าบ่เกินสามเทื่อ <laughs> บ่อยากมาเลยจักสิมาหยังเนาะมันมีแต่ต้นไผ่ป่าไผ่ อ่าไผ่ไผ่กิมซุ่ง ช่วงนั้นบ้ากระแสไผ่กิมซุ่งดังก็เลยซื้อไผ่มาปลูกนำเขา ปลูกแล้วก็บ่ได้กินบ่ได้ขาย มันก็ทิ่มอยู่นี่นะครับ สามสี่ ปีบ่ก่อให้เกิดประโยชน์
บัดนี้ถามแหน่
ครับ
ขุดสากับเฮ็ดนาเนี่ยมันมันดีกว่ากันจังไดเว้าให้พี่น้องสู่ฟังแหน่
มันก็ดีนี่เด้ก็ชัดเจนเด้ กับแนวเมืองที่ละฟังนั่นเป็นทงหน้า นะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเป็นจังไดกับแปลนเอิดเติด ปีหนึ่งสิได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่แค่ประมาณสี่เดือน นะครับคือช่วงเฮ็ดนาแค่นั้นแหละสี่เดือนบ่เกินห้าเดือนหลังจากนั้นก็ปล่อยถิ่มซื่อๆบ่มีประโยชน์ประโยชน์หยัง แต่ว่าอันนี้เฮาได้ประโยชน์จากเพิ่นหมดปีได้นี่ มาเดือนใดเข้ามาตอนใดเฮาก็ได้กินอ่าการปลูกพืชปุ๊บเฮาเข้ามาตอนนี้ตอนนี้ปีปีกว่าๆได้กินหยังเนี่ย บักพริกบักเขือบักฮุงกล้วย ข่าตะไคร้ได้กินหมดแล้วครบแล้วหน่อไม้นะครับหลังจากนั้นปุ๊บ สามปีนี่นี่สิ่งที่จะได้ สามปีสี่ปีก็คือ เห็ดนะครับเห็ดละโงกเพราะว่าเฮาปลูกป่านี่ปุ๊บเฮาสิใส่เสื้อเห็ด ทุกต้น นะครับปลูกป่านี่เฮาสิปลูกไว้ขั้นคู่สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องขั้นคู่นี่จะกว้างสี่เมตรนะครับ กว้างสี่เมตร ฝั่งที่ติดกับเขตแดนของเพื่อนบ้านเฮาจะบ่ปลูกไม้ที่ ระดับสูงเฮาจะปลูกไม้ระดับกลางก็คือบักม่วง นะครับบักม่วงนะครับเฮาก็จะปลูกให้ห่างจากเขตแดนประมาณ สองถึงสาม เมตร นะครับบานตานี่ หลายๆคนย่านว่าเอาปลูกบักม่วงไก่แดนเพิ่นนะครับ มันก็สาม สามเมตรนี่ก็โอเคอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าความสูงเขาก็ควบคุมได้นะครับ บักม่วงนี่เพิ่นจะบ่สูงบ่เกิน เขาจะบ่ให้เกินสี่เมตร มันเป็นพืชที่สามารถเฮาควบคุมได้นะครับควบคุมความสูงเฮาก็ตัดแต่งทรงพุ่มเพิ่นได้ บานตานี่ต้นย่างนี่เพิ่นสูงนะครับ สูงสิบ ยี่สิบเมตรขึ้นไปจังซี่นะเฮาก็มาปลูกไว้ ขอบข้างในนะครับมันก็จะห่างจากเขตแดนนะประมาณ สี่ถึงห้า เมตร นะครับ ส่วนระยะห่างนี่เฮาก็ปลูกห่างกันสองเมตร นะครับบานขอบในสุดริมตลิ่งนี่เฮาก็ปลูกบักพร้าวครับ อ่าเพิ่นก็จะขึ้นถามว่าสิงำกันบ่เพิ่นก็ อยู่ไผอยู่มันนะครับพี่น้องเพิ่นบ่งำหรอกส่วนมากเพื่อนเพื่อนเขาบ่ได้ว่างำหรอกครับมีแต่คนว่าเองครับ ว่าปลูกใกล้กันมันสิงำนั่นโน่นนี่ทั้งๆที่จริงแล้ว เขาก็อยู่ได้ครับต่างคนต่างอยู่เพิ่นก็ใหญ่เรื่อยๆอันนี้เพิ่นก็ใหญ่ของเพิ่นนะครับกล้วยเขาก็ได้กินแล้วนะครับอ่า
ไปพาเลาะเบิ่งมาดิมีหยังแหน่อยู่ในสวน
นี่บางเที่ย นี่บางเที่ยละย่างไปใส่มันก็ มีแต่ของกินแนวนี่ ในน้ำมีปลาอ่า กุ้งหอยปูปลาครบนะครับสมัยแต่กี้เป็นปลาไผ่หรือเป็นหน้าซื่อๆนี่ย่างเข้ามา แปลนเอิดเติดเฮาสิมากินหยังล่ะเอา ย่างน้อยๆเฮาเฮ็ดจังซี่ไว้ปุ๊บ ตกงานมาหรือว่าบ่มีเงินติดกระเป๋าจักบาท ถึงมื้อที่มันฉุกเฉินอีหลีนะครับพี่น้องมื้อคนเฮามันสิมีมื้อทุกข์อีหลีเด้ <laughs> เมื่อทุกข์ถึงเมื่อทุกข์อีหลีบ่มีเงินเหลือติดโตจักบาท
เมื่อคิดฮอดบ้าน
อ่านั่งหายงางากอยู่ผู้เดียว <laughs> ย่างหน่อยๆย่างมาลงทงหน้ากับเบิ่งที่ละพุ่นนะปลา นะครับเนี่ย แนวนี้มันสิดีกว่ากันบ่พี่น้องลองคิดเบิ่งอันนี้มันมันเห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ จ้างหน่อยๆผมย่างเข้ามานี่ปุ๊บเอาเอาแหมาแม่นบ่ล่ะ หรือว่าเอาม่องมากางอะไรนี่เอาเอาเบ็ดมาก็ได้เอาง่ายๆขั้นหนึงนี่ย้อนลงไปเบิ่งเด้อล่ะ มันก็เฮากับพ่อมีหยังกินแม่นบ่ล่ะครับนี่มันการันตีได้ว่า นี่ละของแท้นี่ มันจับต้องได้เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับ อาหารอาหารที่หนึ่งในโลกที่เพิ่นว่าแม่นความเพิ่นอันนี้เป็นต้นต้นพะยอม นะครับตรงที่ล่ะผลปลา การเลี้ยงปลานี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องประโยชน์ก็คือ บ่าวนิวมองว่าการเลี้ยงปลานี่มันเหมือนการฝากเงินคือปลานี่เขาลงทุนเลี้ยงเทื่อเดียวเลยครับเขาซื้อมาคือผมซื้อมาเทื่อเดียวนี่จำได้เลยตอนนั้นซื้อมา ประมาณแปดร้อยบาทตั้งแต่เฮ็ดเกษตรปีแรกเลยครับตั้งแต่ขุดคลองใส่ไก่อยู่พุ่น ซื้อมาแปดร้อยนี่ก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้เทื่อเดียวเด้ทยอยซื้อเทื่อละสี่ร้อยเทื่อละหยังก็มาปล่อยไปเรื่อยๆนะ สามร้อยโตสี่ร้อยโตห้าร้อยโตก็สะสมกันไปเรื่อยๆบาหลังจากนั้นก็เพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆนี่บางทีปลาแหลดโตบางใหญ่นึงเนี่ย ยุคกาบใหม่นะครับปลาแหลดนะครับ ปลาแหลดก็กินแซ่บคือกันนะครับ เฮาเหตุผลที่เฮาเลี้ยง หลายๆปลาเพราะว่าอิหยังเฮาจะได้มีกินหลายๆเมนูแม่นบ่ล่ะครับอ่าถ้าอยากกินต้มปุ๊บก็ต้องนึกถึงปลานิ่น ต้มปลานิ่นปุ๊บถ้าเป็นปิ้งกับพวกปลาเข็ง ปลาดุกจังซี่ลาบปลาดุกแม่นบ่ล่ะ ลาบอันก้อยปลาตะเพียน ถ้าอยากกินปลาหนึ่งบักนาวกับปลาทับทิมไปสั่น ถ้าอยากกินลาบปลาบึกเฮาก็มีปลาบึกเนี่ย มันมีความหลากหลายทางด้านอาหารนะครับนี่นะครับพี่น้องนี่ตัวอย่างนี่ต้น ต้นยางหน้าปีเคืองมึงที่ครับ สูงท่วมหัวไปแล้ว สองเมตรกว่าแล้วครับ จากดินที่บ่ดีแห้งแล้งนะครับเด้อ แถวนี้เป็นดินทรายขาวเป็นแหลนเลยครับดินทราย เฮ็ดนาก็บ่งาม แต่ว่าเฮามาปรับปรุงบำรุงนี่ครับ เฮาก็ใส่ฟางแน่นะครับมาคุ้มเพิ่นมาห่มเพิ่นหน้าแล้งนะครับ แล้วก็ให้พวกขี้งัวนำนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีนำปีละเทื่อนะครับแล้วก็พ่นนิ้วที่ให้ปุ๋ยทางใบให้เพิ่นเนี่ยบางทีปลาบึกขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยถ้าสมมติว่าอยากกินอยากกินลาบปลาบึกหรือว่าปลาบึกลวกจิ้มบางทีพุ่นน่ะ นี่คือเฮา เหมือนเฮาสร้างความมั่นคงให้เจ้าของเด้อครับพี่น้องครับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่โอ้ผมว่าดีแฮงครับดีสุดเลยศาสตร์พระราชาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นให้ไว้นี่ครับสุดยอดเลยเพราะว่าหยังวังหันวังหันก็เห็นชัดเจนแฮงเนาะ สภาวะที่เกิดสงครามวังหัน <laughs> ต่างคนต่างอพยพหนีมาอยู่ศูนย์พักพิงบัดนี้ อาหารทุกมื้อที่เขาให้กินมีหยังมีแต่ผัดกะเพราครับ ผัดกะเพราเฮาเลือกบ่ได้นะครับแต่ถ้ามีแนวนี้บางทีนี่เฮาสามารถเลือกได้ได้ครับมีความมั่นคงทางด้านอาหาร
โอ้ ปลาบึกใหญ่แฮงโอ้ปลาดุกใหญ่
แม่นครับ อ่า
พุ่นน่ะ
มีทั้งมีทั้งปลาบึกปลาดุก ปลาทับทิมปลานิ่นปลาตะเพียนอยู่น้ำกันเมื่อกี้ปลาใน
ปลาโถ
นี่ละนี่แหละคือความสวยงามนี่เนี่ยสุดยอดเลย ถ้าเฮามั่วเฮ็ดนาแต่อยู่คือเก่าคือสมัยตะกี้เฮาก็สิบ่ได้เห็นภาพพวกนี้เด้ หน้าแล้งมาเฮาก็สิเห็นทุ่งนาแป้นเอิดเติดแห้งแล้งแม่นบ่ล่ะ ย่างไปทางใดก็ไงทวนทวนแต่นี่เฮาย่างมานี่เฮาย่างไปทางใดเฮาก็เห็นแต่ ของอยู่ของกินจังซี่นะครับพี่น้องนี่อ่าเป็นการฝากไว้ เลี้ยงปลาคือว่าเฮาก็ปล่อยเทื่อเดียวหลังจากนั้นเพิ่นก็ออกลูกออกหลานตลอดเลยเนี่ย แต่ว่าก่อนที่จะเลี้ยงปลานะครับพี่น้องเนี่ยอยากให้ปลูกบัวก่อนนะครับคือว่าโคกหนองนาเฮานี่เฮาสิปลูกบัวก่อน ขุดแล้ววันที่ยี่สิบหกมีนา นะครับยี่สิบหกมีนาขุดแล้วก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งแต่ว่าวันที่สิบเอ็ดเมษาฝนลงฤดูมาครับ ฝนลงฤดูมามันก็เฮ็ดให้มีน้ำซ้ำประมาณเกินเข่านิดนึงก็เลยพากันมาปลูกบัวครับ เดือนเมษา ปลูกบัวประโยชน์ของเพิ่นก็คือหนึ่งครับ มันจะเป็นกำบังให้กับป่า นะครับเป็นกำบังปึ๊บ สองก็คือเป็นความสวยงามเฮายางมาเฮาเห็นดอกบัวบานนี่สินะครับก็เป็นความสวยเป็นความงามบานนี่ก็ ปลาเพิ่นก็กินนะครับพวก แพลงก์ตอนพวกขี้ไข่น้ำที่เกาะตามสายบัวสีน้ำ นะครับประโยชน์หลายครับหรือว่าถ้าปลูกบัวแดงนะครับสายบัวเฮาก็ สามารถเอาไปประกอบอาหารได้นำอ่านะครับ มีความสวยงามแล้วก็สามารถขายได้พร้อมนะครับพี่น้องบัวเป็นบัวสวยงามนะครับคนคนซื้อเอาเอาไปปลูกเป็นรายได้คือกัน เนี่ย
โอ้มันเป็นยางลงป่า
<laughs>
ถือกองยางน้ำกลนมันเป็นยางลงป่าไม่ได้แนวกินตัวนี้
แมนครับ
ยังนี่กล้วย
ไป
ปลากล้วยตัวนี้ลงมาปลากล้วยได้ยังไงมันนี่
มีแต่แนวกิน อันไม้ป่านี่เขาก็ทยอยปลูกนะครับพี่น้องอันนี้ต้นกระบาก ปลูกอยู่ประมาณ สี่ห้าชนิดนี่ละ มียางนาพยอมนะครับมีต้นกระบาก ต้นพะยุงอันนี้จะเป็นบ่อรูปหัวใจปล่อยปลาบึกประมาณสองร้อยตัวบ่ได้ปล่อยหลายบางทีครับยางมาซื่อๆผุนเพิ่นเพิ่นได้ยินเสียงเอาเพิ่นมาแล้ว
ปาด
ล้างลายลายมาแล้ว
แตกสวดๆเลยนี่ภาษาอีสานว่า
แหนี่แหละปลาบึก บ่อนี่จะจะลึกลึกกว่าหมู่นะครับความลึกจะอยู่ที่สามเมตรแปดสิบครับจุดที่ลึกที่สุดนะครับ แต่ว่าจริงๆพี่น้องผู้ใดถ้าอยากถ้าอยากจะขุดสระหรือว่าเฮ็ดโคกหนองนา อยากให้ขุดลึกๆกว่านี้นะครับเด้อ เปานิ้วก็อยากได้ลึกกว่านี้อยู่แต่ว่ารถขุดได้ซ้ำนั่นนะครับเพราะว่าข้างล่างนี่มันจะเป็นหินหินพลานหมดเลย นะครับพี่น้องขุดได้ซ้ำนั่นสานี่ลึกที่สุดเนื้อที่ก็ประมาณงานหนึ่งแหละครับนี่ เขาก็เลยเอาปลาบึกมาปล่อย นะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นปลาน้ำลึก อยู่ในนี่ก็สิมีทั้งปลาบึกปลาดุก ปลานิ่นปลาทับทิมนะครับ แล้วก็มีปลากระโหน้ำด้วยครับพี่น้องเนี่ยครับปูนะเบิ่งเตี้ย
เขาบอกสู่ฟังเนี่ยหลังจากไปถ่ายคลิปมาหลายๆสวนหลายๆหม่องหลายๆบอน เริ่มแรกเริ่มที่ไปจังคิดจังไหนจังมาเฮ็ดโคกหนองนา
ความมักเลย เฮามักเฮาอยู่กับธรรมชาติเป็นคนมักปลูกต้นไม้ ปลูกผักจั่งซี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเฮาปลูกแล้วมันก็ได้กินเด้ มักแล้วเฮาก็ได้กินพร้อม อ่า เฮ็ดแล้วเวลาเฮาเฮาได้ปลูกต้นไม้เห็นต้นไม้ใหญ่แล้วเฮาก็มีความสุขก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆพอเฮ็ดมามันได้อยู่ได้กินมันแฮ่งเห็นผลชัดเจนก็เลย ขยับขยายจากตอนแรกเฮ็ดไร่หนึ่งเดี๋ยวนี้ พื้นที่หกไร่นี่ก็เฮ็ดเต็มหมดเลยครับแต่ว่าเฮ็ดแบบทยอยเฮ็ด ปีที่หนึ่งเฮาเฮ็ดเฮ็ดโซนแรกก่อนนะครับ เฮาเฮ็ดหนึ่งไร่ให้มันได้อยู่ได้กินให้มันประสบความสำเร็จ
เป็นหยังคือว่าเลี้ยงปลาไว้คือเป็นคือจังธนาคาร แต่กินยามใดก็มาเอาบ่หรือจังได
มันก็ออกดอกออกผลนะครับนี่ออกดอกออกผลดีกว่ามันบ่ว่าแม่นเป็นคือเด้มันดีกว่าอีกได้ เพราะว่าเฮาไปฝากฝากแบงก์นี่ร้อยหนึ่งได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตีให้เลยบาทหนึ่งจังซี่เอา ร้อยละบาท พันหนึ่งสิบบาทหมื่นหมื่นได้ร้อยหนึ่งอ่าแต่ในความเป็นจริงบ่ฮอดดอก ได้เจ็ดร้อยกว่าบาท แต่ว่าอันนี้ปุ๊บ ลองซื้อปลามาเลี้ยงบางทีบ่ต้องซื้อฮอดหมื่นก็ได้เอา เพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาบ่ทันเคย ซื้อปลาเหมือนฮอดหมื่นนะครับอย่างมากหลักพัน เฮาซื้อแล้วเฮาก็มาปล่อยหลังจากนั้นก็อาหารเฮาก็ให้แน่บ่ให้แน่ เพิ่นก็ออกลูกมาเรื่อยๆ สี่ห้า ปีแล้วถามว่ามันเป็นกำไรบ่ทั้งหมดคือกำไรเลย อ่า นี่
มีความสุขบ่เฮ็ดแบบนี้
มีมีครับ มีความสุขแล้วเนาะบ่มีความสุขไปสิเฮ็ด <laughs> พุ่นน่ะบางทีปลา ถ้าเฮาได้มาเห็นปลามาได้เห็นมาเห็นต้นไม้จังซี่
ปลาแตกสวดๆนะพี่น้อง
เจริญเติบโตจังซี่เฮาก็โอ้ เกินคุ้มแล้วครับพี่น้องนี่ละนี่ละคือกำไรครับ เพราะว่าบางเทื่อนี่ คำว่ากำไรนี่มันบ่จำเป็นว่าต้องเป็นโตเงินตลอดไปเด้ครับ บ่แม่นว่าต้องเลี้ยงแล้วก็ต้องเอาไปขายต้องได้เงินมาต้องได้กำไรต้องปลูกกล้วยต้องไปขายลงทุนไปร้อยหนึ่งต้องได้ สองร้อยต้องได้สี่ร้อยห้าร้อยนะครับมันบ่แม่นกำไรแนวนั้นครับ กำไรคือว่า เฮาเลี้ยงเฮาเห็นเพิ่นใหญ่นะครับ เฮาปลูกต้นไม้เฮาเห็นเพิ่นใหญ่เฮาเห็นเพิ่นแตกยอดเห็นเพิ่นเขียวเห็นเพิ่นสวยงามเฮามีความสุขนั่นคือกำไรเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นพอเฮาได้กินปุ๊บ นั่นคือกำไรต่อที่สองแล้วนะครับหลังจากนั้นเฮาได้แบ่งปันเอาเป็นกำไรอีกต่อที่สาม หลังจากนั้นแต่เฮาได้ขายอีกบัดนี้มึงเตี้ย มันมหาศาลมันมันคูณจักเท่าไปแล้วกำไรเพราะฉะนั้นมันบ่หยังมันบ่มีหยังดีซ้ำการลงทุนเฮ็ดเกษตรผสมผสานล่ะครับพี่น้อง
อันนี้อยากแนะนำหยังเกี่ยวกับผู้ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ผู้ลางคนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย เห็นคลิปนี้แล้วโอ้อยากกลับมาเฮ็ดอยู่บ้านนี่อยากแนะนำจังไดเนี่ย
ผู้ใดที่อยากกลับมาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเนาะครับเนาะ ผู้ใดเฮ็ดงานประจำอยู่ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่ามีเงินเดือนนะครับแต่ว่าต้องวางแผนดีๆเฮาอาจจะลงมือทำล่วงหน้านะครับอาจตอนแรกอาจจะมาขุดไว้ นะครับขุดไว้แล้วปลูกหยังถิ่มไว้ให้คนอยู่บ้านดูแลให้ครับอาจจะให้พี่น้องหรือว่าให้พ่อแม่จังซี่นะครับปีหนึ่งเฮามีวันหยุด สองสาม เทื่อปีใหม่สงกรานต์จังซี่เฮาก็กลับมาเบิ่งนะครับลงทุนไว้เฮ็ดไว้ล่วงหน้าครับ เลี้ยงปลาไว้ปลูกกล้วยไว้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เพิ่นใหญ่ให้เพิ่น เป็นดอกเป็นผลนะครับให้เฮาได้ผลผลิตก่อน เฮาจึงลาออกมานะครับอย่าฟ้าวลาออกมาทันทีปุบปับ นะครับเพราะว่าหยังบ่แม่นว่าเบิ่งคลิปคนอื่นแล้วเห็นเขาโอ้เป็นตะมวนเป็นตะมีความสุขยืนให้อาหารปลา ปลูกต้นไม้นั่นโน่นนี่ เห็นเขาขายของนั่นโน่นนี่เป็นตะมีความสุขเป็นตะมีรายได้หลายไปเบิ่งแค่นั้นเอามาตัดสินบ่ได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่าในโลกความเป็นจริงกับโลกของโซเชียลนี่มันจะบ่คือกันเด้ <laughs> เพราะฉะนั้น คำแนะนำก็คือถ้าผู้ใดเฮ็ดงานประจำอยู่นะครับอยากมาเฮ็ดเกษตรอย่าเพิ่งลาออก นะครับให้เฮ็ดล่วงหน้าไปก่อนครับล่วงหน้าไปก่อนสองปีสามปีสี่ปีก็ได้จนเฮามั่นใจว่า ผลผลิตในสวนเฮามันออกดอกออกผลจนบักพร้าวเป็นหน่วยโอเคเอา ได้ขายบักพร้าวแล้วบักพร้าว สองสามร้อยต้นนี่เป็นหน่วยทุกต้นแล้ว อ่าเฮาสามารถอย่างน้อยๆออกมาเฮามีบักพร้าวขายปึ๊บนะครับมีปลากินมีมีไข่กินนะครับหลังจากนั้นออกมาปึ๊บเฮาจังมาปลูกพืชระยะสั้นขายก็ได้ครับพืชระยะสั้นก็คือพวกพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับซึ่งพืชพวกนี้มันสามารถปลูกได้ทั้งปีครับถ้าเฮามีการบริหารการวางแผนนะครับแล้วก็จัดการดีๆนี่เฮาก็สามารถมีรายได้ทั้งปีกันนะครับพี่น้องพวกนั้นก็สิเป็น เป็นรายได้ รายวันรายสัปดาห์รายเดือนจังซี่นะครับส่วนไม้ผลที่เฮาวางแผนปลูกไว้อันนั้นก็จะเป็นรายได้รายเดือนรายปีนะครับอาจจะเลี้ยงหมูไว้จัก สองสามโตเลี้ยงงัวไว้จักสองโตจังซี่นะครับอ่า กว่าเฮาจะออกมาสมมติว่าเฮาซื้องัวแล้วก็ฝากผู้เฒ่าเลี้ยงไว้สองปี กว่าเฮาจะออกมาอีกสามปีสี่ปีมันก็สิออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยเด้ นะครับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเฮาก็สิได้ ขี้งัวนะครับมาใส่ต้นไม้เฮา ขี้หมูเฮาก็มาใส่ต้นไม้ขี้ไก่เฮาก็มาใส่จังซี่ครับบางเทื่อ มันขึ้นอยู่กับการการวางแผนต้องวางแผนให้ดีครับอย่าไปเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็อย่าเอาเงินมาลงทุนเทื่อเดียวตูมเดียวแล้วก็หวังว่าสิได้ อันมือละเท่านั้นเท่านี้นะครับเห็นเขาเฮ็ดนะครับเขาต้องคิดดีๆนะครับเด้อแล้วก็ต้องมีเงินสำรองพร้อม
มีหลายคนที่ หวังหลายแล้วก็ลาออกจากงานแล้วก็มาเฮ็ด
ขาดการวางแผนที่ดีการวางแผนนี่สำคัญเลยนะครับเขาต้องวางแผนตั้งแต่การเก็บเงินหมดเลยครับพี่น้องผู้ใดเฮ็ดงานประจำอยู่ถ้าสิลาออกมานี่มันต้องวางแผนแล้วปึ๊บเขาสิเก็บเงินเดือนละจักบาทสมมติว่าเก็บเงินเดือนละ สองพัน ห้าพัน เอาหรือว่า สามพัน ปีหนึ่งได้ สามหมื่นหกพัน เนาะพอปีแรกได้ สามหมื่นหกพัน ปึ๊บ เอามาขุดสาก็ได้ ขุดสาจักหมื่นหรือ สองหมื่น ก็ได้แม้ว่าล่ะปีที่สองเขาก็วางแผนอีกเขาก็เก็บได้ สามหมื่นหกพัน อีกอาจจะไปซื้องัวจักหมื่นห้าแม่นบ่ล่ะ ฝากพ่อฝากแม่ฝากผู้ใดก็ได้เลี้ยงไว้ นะครับหรือว่าอาจจะเลี้ยงแบบแบ่งลูกกันเพราะว่างัวลงทุนสองตัวปึ๊บ พอปีที่สองก็สิเป็นสี่ ปีที่สามก็สิเป็นแปดไปสิปีที่สี่ก็สิเป็นสิบหก มันก็จะทวีคูณ เหมือนกับเงินเฮาตรงนั้นที่เฮาเอามาลงไว้มันก็จะงอกเงยขึ้นมา ครับมันก็ต้องวางแผนอย่างนั้นจนเฮามั่นใจว่าโอเคละ เฮาออกมานี่เฮาอยู่ได้แน่นอนนะครับ ถึงเมื่อนั้นเฮาเฮาคอยพิจารณาอีกเทื่อนึงเฮาจังลาออก
อยากฝากถึงหยังพี่น้องที่อยากเฮ็ดเกษตรเริ่ม ว่าโอ้ยเห็นคลิปนี้เราอยากเฮ็ดเกษตรเด้อซั่น เห็นบ่าวนิวเราอยากเฮ็ดนำเพิ่นเด้อซั่น มีหยังที่ฝากถึงเพิ่นบ่
กาการเฮ็ดเกษตรนี่มันต้องเฮ็ดเป็นเกษตรยุคใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดยุคเก่ายุคเก่ากับยุคใหม่ต่างกันจังไดยุคเก่าก็สิเฮ็ดอย่างเดียวเฮ็ดเชิงเดียวเคยเฮ็ดนาสมมุติว่ามีที่สิบไร่ก็เฮ็ดนาถึงสิบไร่ นะครับใช้ประโยชน์แค่อย่างที่ผมบอก สี่ห้า เดือนหลังจากนั้นก็ปล่อยถิ่มซื่อๆไงง่องนะครับถ้าท่านมีที่สิบไร่ท่านก็แบ่งมาจากไร่นึงครับอย่าฟ้าวเฮ็ดหลาย เฮ็ดให้ ปากให้ท้องเจ้าของก่อนนะครับเฮ็ดเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับจากการที่มือนึงเฮาสิไปซื้อเฮากินมือละร้อยสองร้อยเนี่ยเอา สมมติว่าซื้อมามือละร้อย เดือนหนึ่งสามพันปีหนึ่งนะครับสามหมื่นหกสิบปีสามแสนหก สามสิบปีเฮาต้องซื้อเฮากินเป็นเงินล้าน นะครับเสียเงินล้านนะครับซื้อกินสามสิบปีแค่คิดมือละร้อยได้นี่ ถ้าคิดมือละสามร้อยแต่ถ้าผู้ใดอยู่สามคนเอาสามสิบปีเหมือนเงินสามล้านเฮาลดปัญหาตรงนั้นครับ เฮามาผลิตแหล่งอาหารเองเพราะว่าอย่างเงินที่เฮาหาได้ซุมื้อที่พี่น้องไปรับจ้างเฮ็ดงานงกๆตั้งแต่เช้าฮอดค่ำได้เงินมากก็มาซ้ำนี่ครับมาซื้อของใส่ปากเจ้าของ ซื้อหยังล่ะเอาแต่ละมื้อเอากินตำบักหุ่งแม่นบ่ล่ะตำบักหุ่งปิ้งปลาต้มปลาปิ้งไก่ทอดไข่ จริงๆนี่ของพวกนี้เฮาสามารถผลิตได้หมดเลยเด้ อ่าตำบักหุ่งมีหยังล่ะมีบักพริกบักเขือเทศบักนาวบักหุ่ง สี่อย่างแค่นี้ อ่า น้ำปลาร้าเฮาซื้อแต่น้ำปลาร้ากับผงชูรสก็ได้เอา แทนที่เฮาจะซื้อเต็มร้อยเอาเฮาจะซื้อเขาซุมื้อนี้จานละห้าสิบ ถ้าสั่งตำปลาตำหยังแหน่ก็เพิ่มไปอีก นะครับ
บ่ได้ซื้ออย่างเดียวได้เพิ่นจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาซื้ออีก
<laughs> แม่นสิกินได้ตำบักหุ่งอย่างเดียวก็บ่ได้บัดนี้ <laughs> อันนี้แค่คาบเดียวเด้ยังบ่รวมคาบเช้าคาบแลงอีกบางทีแหละถ้าอยู่กันหลายคนนี่ หาเงินทั้งชีวิตเพื่อซื้อกินครับพี่น้องนี่ล่ะมันก็เลยเป็นปัญหาของของความยากจนระดับประเทศก็มีอยู่ซ้ำนี่ครับบ่ได้หยังบ่ได้หยังหลาย ผู้ใดสิเฮ็ดก็ต้องวางแผนดีๆครับออกแบบวางแผนดีๆอย่าไปเฮ็ดเพราะความโลภนะครับอย่าไปเฮ็ดเพราะว่า กระแสเขาว่าปลูกอันนั้นอันนี้โอ้ยได้เงินหลายเว้ยไปเบิ่งในคลิปได้ เดือนละแสนปีละล้านจังซั่นนะครับอย่าไปตาโตนะครับบางเทื่อเขาก็ตัวเฮาคือกัน
เห็นเขาปลูกข่าเห็นเขาปลูกกล้วย
แม่นครับ
ได้หลาย
อ่าอย่าไปตาม
อยากฟ้าไปเห็นน้ำเขา
ครับ ดีที่สุดคือการปลูกหลากหลายนะครับพี่น้อง ปลูกหลากหลายปลูกผสมผสานครับปลูกหลากหลายมีกินหลายหลากแล้วก็เฮ็ดให้มันอยู่ปากอยู่ท้องก่อนนะครับหลังจากนั้นก็แบ่งพี่น้องกินนะครับเพราะมันหลายอีหลีเฮาก็ เอาไปท่านก็ได้ครับมีงานบุญงานหยังหลายๆนะครับตั้งเป้าหมายว่าเฮ็ดให้ลดรายจ่ายลดเงินในกระเป๋าเจ้าของก่อนนะครับ ลดปองออกก่อนนะครับเฮามีอีหลีเฮาโพนลงเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็ถามซื้อเองการขายบ่ได้ยากซุมื้อนี่บ่คือแต่กี้ บ่ต้องไปคิดว่าโอ้ยปลูกแล้วกูต้องไป ขับรถรอขายตามหมู่บ้านนั่นโน่นนี่อยากอายคนบ่มีนะครับมันหมดสมัยแล้ว ซุมื้อโพนลงซื่อๆเขาก็ถามแล้ว มีขายบ่นั่นโน่นนี่นะครับ การขายปัจจุบันนี่โอ้ มันง่ายแฮงครับ
มีหลายบ่เขาว่าโดนแล้ว
แม่นครับมีหลายบ่มีอีกบ่ <laughs> อ่า
นี่แหละครับความดีของการทำเกษตร
แม่นครับพี่น้อง
การตัดสินใจ นี่ฟังไว้ของมื้อนี้มาสัมภาษณ์บ่าวนิวในรูปแบบเกษตรบ่ตัว
อ่า
บ่ตัวเลยบ่ให้ฟังเป็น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 แฟน
อ่า <laughs> ครับเอา
<laughs> ก็บอกให้ฟังแบบทุกรูปแบบแล้วพี่น้องก็ ผู้ใดที่เหตุการณ์ให้งานอยู่กับ เบื้องแล้วก็พิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ
แมนแมนครับ
อย่าเพิ่งไปล่าออกเดือนนี่
ต้น ต้นกล้วยทั้งพุ่นก็เขียวหมดแล้ว นะครับ
พี่นาก็ได้เก็บเห็ดตัวหนึ่ง
ยางหน้าทั้งพุ่นก็สูงท่วมหัวหมดแล้ว นะครับวางแผนดีๆนะครับพี่น้องเด้ออยู่ได้แน่นอนครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณบ่าวนิวหลายๆขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตาม
ครับผม
โดยตลอดเนาะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม
ครับผม
เขาเบิ่งคลิปแล้วก็ กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ